โครงการบ้านยิ้มเพื่อประชาชน บ้านเดี่ยวสุดคุ้ม พื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งร้อยห้าจุดแปด ตารางเมตร จำนวน สาม ห้องนอนและ สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว พร้อมเคาน์เตอร์ครัว หนึ่ง ห้องรับแขก ที่จอดรถสามารถรองรับได้ หนึ่งถึงสอง คัน มีพื้นที่จัดสวนขนาดเล็ก ก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โครงสร้างและวัสดุก่อสร้าง ฐานรากคอนกรีตเสริมเหล็กอย่างดี โครงสร้างหลักเสาคานคอนกรีตเสริมเหล็ก หลังคาโครงเหล็กมุงกระเบื้องคอนกรีต พื้นบ้านปูด้วยกระเบื้องแกรนิโต้ทั้งหลัง ประตูหน้าต่างและอลูมิเนียมคุณภาพสูง กระจกเขียวตัดแสง ระบบไฟฟ้าเดินสายไฟฟ้าใต้ฝ้า พร้อมเบรกเกอร์แยกโซน เพื่อให้ความปลอดภัยแก่ลูกบ้านเป็นอย่างดี ระบบประปาใช้วัสดุ พี วี ซี คุณภาพสูง พร้อมถังเก็บน้ำสำรอง เพื่อให้มีน้ำได้ใช้ตลอดเวลา จุดเด่นของตัวบ้านหลังนี้ บ้านสร้างใหม่พร้อมเข้าอยู่ ออกแบบพื้นที่ใช้สอยให้โปร่งโล่ง ใช้วัสดุก่อสร้างมาตรฐานสูง ราคาคุ้มค่า เหมาะกับครอบครัวที่ต้องการบ้านที่มีคุณภาพและความปลอดภัย ราคาเสนออยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ด ทางผู้รับจ้างครอบคลุมไปถึงการรับประกัน การชำรุดบกพร่องที่เกิดขึ้นกับงานที่ผู้รับจ้างได้ก่อสร้างขึ้น ไม่ว่าจะเนื่องจากการก่อสร้างไม่เรียบร้อย ใช้สิ่งของสัมภาระไม่ดี หรือการก่อสร้างไม่ตรงตามหลักวิชาการก็ตาม เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน